โรงเรียนบ้านซับสนุ่น ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลซับสนุ่น อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนในระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 527 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 27 คน บริหารงานโดย นายวีรพงษ์ ชัยหงษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ได้มีการนิเทศ ติดตามและประเมินผล การจัดการศึกษาแบบบูรณาการ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ซึ่งการนิเทศก็เปรียบเสมือนการตรวจสุขภาพของโรงเรียน เพื่อสำรวจข้อมูลเบื้องต้น ตรวจสอบสภาพปัจจุบัน ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดเตรียมข้อมูลเพื่อรับการนิเทศ ดังนี้ รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยปัจจุบัน โรงเรียนได้มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้ SMART Model กลยุทธ์ห้องเรียนคุณภาพ เป็นนวัตกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยมีรูปแบบการนิเทศดังนี้ ด้านที่ 1 Stunning ห้องเรียนสะอาดเป็นศักดิ์ศรี ภายในชั้นเรียนจะต้องมีความสะอาดเหมาะสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดเก็บอุปกรณ์เป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมต่อการทำกิจกรรมต่างๆ ด้านที่ 2 Management การบริหารจัดการชั้นเรียนดี ในชั้นเรียนมีการบริหารจัดการผู้เรียนเชิงบวก ผู้ปกครองและชุมชนให้การสนับสนุน และมีส่วนร่วม นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีการใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการแก้ไขปัญหาผู้เรียน ผู้บริหารมีการนิเทศติดตาม สร้างขวัญและกำลังใจ ด้านที่ 3 Atmosphere มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดข้อตกลงในชั้นเรียน และมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ในห้องเรียนจะต้องมีป้ายนิเทศ และข้อมูลสารสนเทศชั้นเรียน มีการแสดงผลงานชิ้นงานนักเรียน ด้านที่ 4 Role ครูพัฒนาตนเองและวิชาชีพเหมาะสม ครูมีคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีแผนพัฒนาตนเอง ครูสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 ครูมี Good และ Best Practice ห้องเรียนคุณภาพ ด้านที่ 5 Teaching ลับคมสอนสม่ำเสมอ ครูสามารถใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้กระบวนการวิจัยในการแก้ปัญหาตรวจสอบ และประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน ผลการดำเนินงานในการนิเทศภายในสถานศึกษา ปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ครู100%ได้รับการนิเทศภายใน ส่งผลให้ครูมีนวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพ การนิเทศในชั้นเรียน โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้มีการนิเทศในชั้นเรียนโดยใช้แบบประเมินห้องเรียนคุณภาพ เพื่อประเมินรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และคุณภาพของชั้นเรียน ตามแบบประเมินห้องเรียนคุณภาพ ซึ่งผลการดำเนินงานปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ครูสามารถจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ปกครองและชุมชนมีความเชื่อมั่นในคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ครูผ่านการนิเทศภายใน คิดเป็น 100% ของข้าราชการครูทั้งหมด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้กำหนดนโยบายและส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามนโยบายห้องเรียนคุณภาพของสถานศึกษา โดยครูมีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนได้คิดและปฏิบัติจริง ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และเกิดองค์ความรู้ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเกิดประโยชน์ โดยทางโรงเรียนได้สนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรม การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning และผู้บริหารมีการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning ในชั้นเรียน ผลการดำเนินงานปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น100%ครูมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning เพิ่มขึ้น การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning ทำให้กระบวนการเรียนการสอนในชั้นเรียนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ และบูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ซึ่งส่งผลให้ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ นักเรียนเกิดความสนใจและตั้งใจเรียน มีความตื่นตัวในการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้น การจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ตามโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และโครงการวันสำคัญ มีการนิเทศติดตามการดำเนินกิจกรรมของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อนำผลที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่อไป ผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมที่เป็นที่น่าสนใจของนักเรียน ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ผู้บริหารให้การสนับสนุนส่งเสริมในกิจกรรมการเรียนรู้เป็นอย่างดี ในส่วนของการจัดการเรียนรู้ระดับชั้นปฐมวัย โดยในระดับชั้นปฐมวัยได้มีการจัดการเรียนรู้รูปแบบ 6 กิจกรรมหลัก ผลการดำเนินงานปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน การจัดกิจกรรม 6 กิจกรรมหลัก นักเรียนได้เกิดการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็ก มีการพัฒนาอารมณ์ จิตใจ และปลูกฝังคุณธรรม มีการพัฒนาความคิด พัฒนาทักษะภาษา และส่งเสริมการจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน นโยบายเร่งด่วน Quick Policy การน้อมนำศาสตร์พระราชาและบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้น้อมนำศาสตร์พระราชาของรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติเพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะวิชาการและทักษะวิชาชีพ โดยมีการบูรณาการการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดสร้างศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาในการพัฒนาทักษะอาชีพ นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนช่างอุตสาหกรรมในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยบูรณาการกับสาระการเรียนรู้อื่นๆ ผลการดำเนินงานครูและนักเรียนได้ร่วมกันทำกิจกรรมในสรล.และนำผลผลิตที่ได้ไปจำหน่ายให้แก่ชุมชน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้ดำเนินการจัดทำ MOU ด้านการจัดการศึกษาสาขาวิชางานช่างอุตสาหกรรม กับวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมัน และดำเนินการจัดทำ MOU ด้านการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น กับวิทยาลัยอาชีวะกุสุมเทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม ในการจัดการเรียนการสอน ครูมีการบูรณาการเรียนรู้ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ครูมีการใช้สื่อดิจิทัลและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งผลการดำเนินงานปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ และรายวิชาหน้าที่พลเมือง นักเรียนมีความสนใจในการเรียนเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้รับการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว ได้รับการประเมินอัตลักษณ์ 29 ประการ ของโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านซับสนุ่นผ่านการประเมิน ITA ระดับ A ครูและบุคลากรทางการศึกษามีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี และนวัตกรรมหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดโครงการสภานักเรียน ส่งเสริมการนำหลักประชาธิปไตยมาใช้ในสถานศึกษา ผลการดำเนินงานปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน นักเรียนสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย สามารถนำวิถีประชาธิปไตยไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ การจัดการเรียนรู้ Active Learning ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ทั้งด้านงานสอนและการพัฒนาครูผู้สอน มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning การพาน้องกลับมาเรียน ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน โดยมีการช่วยเหลือผู้เรียนในทุกระดับ โดยคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่น ซึ่งผลการดำเนินงาน จากปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านซับสนุ่นไม่มีนักเรียนตกหล่นหลุดออกจากระบบการศึกษา หรือออกกลางคัน ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss โดยทางโรงเรียนได้ทำความเข้าใจปัญหา ประเมินสถานการณ์ และบริบทแวดล้อมรอบตัวนักเรียน และมี 5 มาตรการฟื้นฟูภาวะความรู้ถดถอย สู่การฟื้นฟูความรู้ ผลการ ดำเนินงาน
Does he like it?
ปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน พบว่าปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้ เรียน
Very good. Give
มีพัฒนาการด้านทักษะการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้น ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น ความปลอดภัย โดยทางโรงเรียนได้กำหนดเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นนโยบายสำคัญของสถานศึกษา โดยเน้นมาตรการที่เข้มงวด ในมาตรการ 3 ป คือ การป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปราม โดยมีขอบข่ายความปลอดภัยของสถานศึกษา 4 กลุ่มภัย มีองค์ประกอบดังนี้ ด้านที่ 1 ภัยจากความรุนแรง ด้านที่ 2 ภัยจากการละเมิดสิทธิ์ ด้านที่ 3 ภัยจากอุบัติเหตุ และด้านที่ 4 ภัยจากสุขภาพทางกายและจิต ผลการดำเนินงานปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ด้านโรคติดต่อ นักเรียนมีค่าเฉลี่ยจากการติดโรคโควิด-19 จำนวนลดน้อยลง ด้านอุบัติเหตุ มีการลดลงของอุบัติเหตุที่เกิดจากการจราจรหน้าสถานศึกษา อุบัติเหตุที่เกิดจากอาคาร อุปกรณ์ชำรุด และลดความเสี่ยงที่เกิดจากคนภายนอกสถานศึกษาเข้ามาในสถานศึกษา ด้านความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการทุจริตทางไซเบอร์ การป้องกันยาเสพติด และตระหนักถึงการลดความรุนแรงและกลั่นแกล้งผู้อื่น OBEC Content Center โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ และให้ครูผู้สอนเข้าชมเว็บไซต์ OBEC Content Center เพื่อศึกษารูปแบบการจัดการเรียนการสอนของเพื่อนครู และนำสื่อการสอน ข้อสอบในรายวิชาต่างๆ มาปรับใช้ในรายวิชาของตนเองให้เกิดประโยชน์ ซึ่งผลที่ได้ก็คือ ครูได้นำสื่อการสอนและข้อสอบที่น่าสนใจ มาปรับใช้ในรายวิชาของตนเอง ผู้เรียนมีความสนใจในสื่อการสอน และทำให้การเรียนการสอนพัฒนาเพิ่มขึ้น ผลงานที่ประสบความสำเร็จในปีการศึกษาที่ผ่านมา ผลงานระดับโรงเรียน โดยโรงเรียนได้รับผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ระดับ A ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับดีมาก บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2563 ถึง 2567 ผลงานระดับผู้บริหารสถานศึกษา ชนะเลิศเหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการสอน ผลงานระดับครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบคอวอร์ด ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก รางวัลในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2564 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับชาติ จังหวัดราชบุรี ผลงานระดับนักเรียน เด็กหญิงเมธาวีถวิลวงศ์ได้รับรางวัลคะแนนยอดเยี่ยมลำดับที่ 3 ของประเทศ ในโครงการทดสอบวัดความรู้ทางวิชาภาษาไทย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 จังหวัดราชบุรี รางวัลเหรียญทองการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย ป.4 ถึงป.6 รางวัลเหรียญเงินการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองแดงการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ ป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทองแดงการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นม.1 ถึงม.3